ทีนี้เราไปดูความคึกคักคึกคักนะฮะของเกาะล้านกันบ้างดีกว่านะครับนักท่องเที่ยวครับก็ขึ้นเรือโดยสารข้ามฟากครับไปเที่ยวเกาะล้านกันอย่างมากมายเลยนะครับที่พัทยาพร้อมกับเข้าร่วมงานดนตรีพัทยา
อืม ค่ะ
Music Festival ครับ คุณผู้ชมครับหลังจากพัทยาเนี่ยนะครับมีการกำจัดกำหนดจัดงานเวทีแสดงดนตรีหาดนวลเกาะล้านนะครับในวันเสาร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายนในงานเทศกาลดนตรีพัทยา Music Festival สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อที่จะกระตุ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจการท่องเที่ยวรับการเปิดประเทศอย่างเป็นทางการ ผู้สื่อข่าวของเราครับก็ไปดูนะฮะแล้วก็เห็นถึงบรรยากาศการท่องเที่ยวชุมชนเกาะล้านเมืองพัทยาก็บอกว่าตลอดทั้งวันนะครับก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางโดยเรือโดยสารข้ามฟากไปยังเกาะล้านกันอย่างคึกคักพร้อมกับจองที่พักจนเกือบเต็มทั้งหมดโดยพบว่ามีนักท่องเที่ยวเข้าห้องพักไปแล้วกว่า
ค่ะ
แปดพัน คนนะครับทำให้การท่องเที่ยวที่เกาะล้านเนี่ยคึกคักสร้างรายได้กับผู้ประกอบการที่พักร้านค้าการเดินเรือได้เป็นอย่างมากเลยนะครับ ถ้ายังไม่จุใจคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตพาคุณผู้ชมไปอีกที่ของจังหวัดชลบุรีนะครับนั่นก็คือที่ร้านอาหารมานีมีนานะครับโอ้โหที่นี่คุณผู้ชมเห็นไหมฮะตกแต่งแบบธรรมชาติเรียบง่ายมีการปลูกข้าวนะครับสร้างสะพานไม้ทำเป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปซึ่งก็ถือว่าเป็นกระแสคนชอบธรรมชาติในช่วงเวลานี้ เราพูดคุยกับคุณกัญญาลาภไพวงศ์ครับเจ้าของร้านก็บอกว่าที่ตั้งชื่อร้านอาหารว่ามานีมีนาเพราะว่าเป็นร้านอาหารที่อยู่กลางทุ่งนามีคอนเซปต์ด้วยนะครับคอนเซปต์ก็บอกไว้ว่าอร่อยฟินกินกลางทุ่งเพื่ออยากให้ลูกค้าที่มานั่งชมบรรยากาศวิวทุ่งนาบรรยากาศแบบธรรมชาติแบบลูกทุ่งเป็นบรรยากาศที่โล่งนะครับภายในร้านเนี่ยนะครับก็มีทั้งอาหารมีกาแฟมีเค้กมีของหวาน
อืม ค่ะ
แล้วก็เมนูอาหารอีกมากมายกว่าหนึ่งร้อยรายการเพื่อที่จะตอบโจทย์ลูกค้าที่เดินทางมาที่ร้านนะครับส่วนอาหารที่ลูกค้าชอบสั่งมากที่สุดนะครับรู้ไหมเมนูอะไรเอ่ย
เมนูอะไรคะ
โอ้โหเห็นแล้วก็อยากจะไปทานถึงที่เลย
ค่ะ
หมูกรอบทอดน้ำปลาครับหมูกรอบคั่วพริกเกลือนี่โดยทางร้านก็ยังมีเมนูที่หาชิมได้ยากนะครับไม่ว่าจะเป็นกุ้งซ่านี่อันนี้น่าจะเป็นกุ้งซ่าหรือเปล่าฮะ
อืม กุ้งซ่าหรือเปล่าเนี่ยแหมดูแซ่บมาก
นี่นะครับยำผักกูดเมื่อสักครู่นี้นะฮะยำผักกูดสำหรับช่วงลอยกระทงนั้นนะครับลูกค้าที่มากินที่ร้านก็จะสามารถรับกระทงฟรีจากที่ร้านนะครับไปลอยได้ด้วยสำหรับร้านมานีมีนานะครับตั้งอยู่ที่พัทยากลางอยู่ติดกับหมู่บ้านช้างพัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเวลาเปิดนะครับจดเอาไว้เลยคุณผู้ชมครับเก้าโมงถึงสามทุ่มไปเที่ยวกันให้จุใจนะ
ค่ะ